ฟอร์เรนจุดเตะนะครับ ไม่ได้ โอเค หายแบบไม่โดน แล้วก็ stack นี่รวมถึงทั้ง ultimate นะครับ ถ้าสมมติว่าเขากด ulti แล้วใช่ไหม แล้วเขาจะมีวงวงอ่ะ ไอ้วงวงเนี่ยมันจะทำให้เราเบานะ ผมลืมให้ดู rune เลยนะครับ แหม ถือว่าเป็นงานวิจัยยังไม่ให้ดูแล้วกัน ให้ดูคร่าวๆใน stat นี้นะ ก็คือดูครับ <laughs> ความเร็วเคลื่อนที่ 380 แล้วแบบเต่ามากเลยอะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
รวมๆคือเราสูญเสียความเร็วเคลื่อนที่ไปประมาณ 30 เกือบ 40 หน่วยเลยนะครับ 30 หน่วยเนี่ยคือ stat เริ่มต้นนะ เนี่ย 30 เกือบ 40 เลยนะ แต่พอเรามีรองเท้าอีกก็จะเสียเยอะขึ้นอีก รองเท้าบวก 60 ซึ่งถ้าเรามี 10 ก็จะเป็น 6 บวกกับของเก่า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
มันจะเยอะกว่านี้นะแต่ โอ้ อัพ skill นี่เหรอ แย่มาก เข้าทางเราเลยนะครับ ใส่แม่งเลยเนี่ย โอเค เก็บเลือดหลังป้อมครับ อุ้ย ลาคีไม่ได้เลย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ดีแน่เลยว่ะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ไม่เป็นไร
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แต่ดูดิครับ มันแลกมากับการที่เรามี cooldown นะ 6% ไม่หรอก ผมไม่ได้ไปแลกกับตัวนั้น ผมเอามาแลกกับดูดเลือด คือผมมีดูดเลือดอะ
ท่านหญิงริมฝีปากของเขา
แต่ damage ผมไม่มีเลยนะ damage ผมน้อยมากอะ rune นี้แทบไม่ใส่
เอาไว้ค่อย
damage เลย เดี๋ยวรอย่อยมาแล้วกัน เดี๋ยวเขาด่าเราอีก ไม่ ผมไม่รอแล้ว ผมไปล่างเลย เออ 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 โอเค
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ถ้าเขาช่วยผมเคลียร์ wave นึงจะดีมาก ไม่เป็นไร ไม่ช่วยก็ไม่เอาก็ได้
ก้าวชิดยกจ้วง
จัดไปครึ่งหลอด เอา แม่งลื่น เอาแล้วดอกแม่งเป็นไรวะ บัตเตอร์ไฟเนี่ยครับ แม่ง ulti heal เลือดได้นะ ถ้า ulti ใส่คน โคตรจะเอ๋อ แล้วแบบมัน ulti ทิ้งใส่ผมเงี้ย แล้วมันไปทำไง มันก็ไปฮิวเลือดของมัน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
<laughs> สปินไว้หนีนะครับ จำเอาไว้ โอ้ หนีไม่พ้นว่ะ แล้วบัตได้อีก ผมโดนมาปิดด้านบนนะ เสียดายจัด โดดล้มด้วย <gasps> เกือบเสีย dark เนี่ยเลยนะน่าจะตี dark ผมพลาดเลยนะครับ น่าจะดู ผมนึกว่าอ้อยอยู่บนเลยไปตัด creep แม่งเสียเหลี่ยมคนจีนเลย สปินไม่เร็วจริงด้วยนะครับ คือออกตัวโคตรเบาอ่ะ <laughs> เอาติด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเขาไม่ได้เอา dark เลยเหรอ เราเอาเลยไหม อ๋อ ผมว่าที่เขาไม่เอา dark เพราะว่าฝ่ายเราเขาน่าจะเอานะ โอเค น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ โอ้ย วืด โน่ เอา แต่ก่อนเคยละลานั่นนี่ <laughs> ไม่ไปกลางวะ จบกันจันโอชา มากังก้าน่ารำคาญแน่นอนเกมนี้ ต้องมีถอยก่อนถึงจะลำมันได้ โดนลาดนกแน่เลย โนสนโนช่วยเป็นผมผมไม่เข้านะ ยังอีก เออ ขอบใจ โอ้ย วืด ผมวิ่งเร็ว ผมวิ่งเร็ว ไม่ทันวะ เสียหนึ่งตัวด้วยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย วืด อะไรวะเนี่ยดูดิ
ลุยแล้วนะ
Why? Oh my god so bad เลยนะอย่างนี้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
พอวิ่งช้าอะไรมันก็จะดู หน่วงๆไปนิดนึงนะ
หนึ่ง
ดูดิ ดูมันหิวเลือด <laughs> บัตเตอร์ไปเอ้ยมันก็
ขอให้โชคเข้าข้าง
เฮ้ย แม่งแข็ง เฮ้ย แม่งกันไม่ได้แล้ว ตายแล้ว โอ้ ถอยหน่อยเลยละกัน เฮ้ย
ป้อมเลน
อันตรายจริงๆ ฝากด้วยครับ บึ้ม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 
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
ตายแลกป้อมนะครับทรงนี้ เคลียร์ไม่หมดด้วย ดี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  บากคนสัวยังอายบ่เป็นไผ ก็เป็นกัน
ว้าว
บุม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 กะละเก็ตเก็ตบุมบุมบุมกะละเก็ตเก็ต บุมบุมบุมกะละเก็ตเก็ตบุมบุมบุม อะไรวะน่ะการเดินฟอร์เรนสุดเต๋อของผม โอ้ลำลื่นมากครับไม่หลุดเลย บัตเตอร์ไฟเอา execute มาใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาหนีเราไม่ได้เลย ไม่มีอะไรให้หนีเลย โอเคเคลียร์คีปได้หมดละ โอ้เดี๋ยวโดนดึงไปเดี๋ยว คูลดาวน์เราดีมากเลยนะผมบอกแค่นั้นแหละ แบบไม่โม้ โอ้ยไม่โดน คือพอเรามีแค่สเปียร์ลมนุษย์อะคูลดาวน์เรา 20% แล้วจากปกติ 15 นะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของรูนของผมนะ ส่วนข้อดีอันนึงก็คือมีดูดเลือดนะครับ แล้วก็มีเกาะต้านเวทที่ค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูนะครับถ้าได้เล่นเกมหน้า ต้องมาลุ้นกันนะ นิดเดียวเขามีฟิก จบเลย <laughs> ขอโทษครับเพื่อน เผลอเลยเผลอเลย โทษทีโทษทีลำเพลินไปหน่อยอะขอโทษขอโทษก็คนมันเก่งอะนะ สวยครับ เอ้า ไม่เป็นไรผมมาปิดได้ครับ <laughs> ตายก่อนปิด บักคนซั่วไอ้เฮา มาสิเป็นเก่าผมไม่เห็นจะร้องได้เลยนะครับผมไม่เข้าใจว่าคนที่ร้องได้เขาร้องได้ยังไง ผมเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยส่วนภาคกลาง แต่ผมก็เห็นเพื่อนผมก็พูดอีสานได้แบบแม่งเหมือนภาษาตัวเองกันเลยทีเดียวแถมเข้าใจความหมายด้วยผมแม่งไม่เข้าใจด้วยซ้ำ คือเพลงที่ผมจะร้องได้ก็ต้องเป็นเพลงที่ เป็นภาษาไทยไม่ก็อังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นก็ ร้องไม่ได้นะครับ โอเค สวย เพื่อนมา save ได้ทัน ไม่งั้นเราคงได้ตายไปพร้อมกับดอกที่เราปาแล้วเก็บไม่ได้นะ ขอบคุณครับ อาริกาโต โอ้ แดดร่มแล้วครับ แหม แสดงว่า4 โมงแล้ว เล่นเกมมา ติดเกมจริงๆชีวิตนี้ ไม่ไหวเลย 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 ต้องไปทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าครับ อย่างเช่นเล่นเกม ทำอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่นเล่นเกม Oh my god what a good advice นะครับ จะเลเวล12แล้ว เลเวลเราเร็วๆ แต่ก็มีคนเร็วกว่าตลอด โอ้ ลาดสวยครับ ขอป้อมด้วยจะได้ขึ้นหน้าฟีด โอ้ ไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวโดนดึงเอา โอเค หลบดึงดึงดึง ขอลาด โอ้ ลาดไม่เคยได้เลยเว้ย แม่งเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยตอนนี้ อันนี้อะไรอะ ไลท์1ไลท์2 ใช่ใช่ ไลท์2ไม่เป็นไร ทำเลย ว่างนะครับ มาลำโชว์ความพลิ้วของเรา โอ้โห โคตรลื่นนะครับ สุดยอดเลย สปรินช่วยได้จริงๆนะครับ แก้ปัญหาสปีดของเรา เกมหน้าผมเล่นแน่นะครับ รอเลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปการเล่นฟอร์เรน รูนลับของผมที่ผมทำการวิจัยอยู่ ซึ่งผลออกมาก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้แย่ แต่เกมนี้เป็นเกมง่ายของฟอร์เรนนะ ไม่มีตัวไหนลำยากเลยนะ แม่งลำง่ายทุกตัว ก็เลยดูไม่ท้าทายนะ โอ้ my god 7 วินะครับ โอเค สวยอยู่ กลับก่อน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
จริงๆสูตรนี้ไม่ต้องออกเมลเพนยังได้เลยนะผมว่า แต่เราจะออกนะครับเมลเพน เอาชิบหายดอกไม่โดน โอ้ชิบหายดอกไม่โดนเลย โอ้โหเสียดายนะครับ ถ้าดอกโดนนะ มาให้หมดเลยนะ ทั้งจักรวาลมาเวล แต่นี่เราดอกไม่โดน โอเค ผมตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวเราออกแค่ Shield of Loss เดี๋ยวเรา ไม่ออกเป็นทางด้านของเมลเพนนะ เพราะว่าเราจะออก damage เพิ่มอีก cooldown เรา 40% นะครับ combo นี้ดีเหลือเกิน ปกติมันจะได้ 35 แต่นี่ 40 ก็คือต่อให้เราพลาดไปดอก 2 ดอกก็พอจะกู้กลับมาได้นะครับ แต่ถ้าพลาดแบบ รูดปืดรูดปืดแบบผมทำเมื่อกี้นี้นะครับ 2 ชุดรวดเลยก็ไม่มีแก้แล้วนะ สุดยอดสุดยอด damage ต่อไปที่น่าสนใจก็จะมีตัดเลือดนะแต่ไม่สนใจแล้ว เพราะว่า เด้งเลือดไม่น่าแรงนะมอร์กังก้า เดี๋ยวออกเป็น บล็อกเคนแล้วกัน เรียบร้อยครับ ถ้าเรารู้ว่า เขาโลกแบบนี้เราก็ดักเขาได้ง่ายหน่อยนะ ออกเป็นอะไรดี ดาบแดง ลำเพลินเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ใจ โอเคเดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอแล้วนะ นี่เกมที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะเกมที่3ไม่ก็4คำตอบก็คือเกมที่ 3นะครับ ไป ว่าได้ MVP แล้ว